สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวาไรตี้คอมเมนต์ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เรื่องของคุณอภิชิตมิ่งวงษ์ธรรม ชายชาวไทยวัย 36 ปี จากจังหวัดนครพนม ผู้พิการทางสายตา ซึ่งตอนนี้เขาได้เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ที่ประเทศเวียดนาม โดยสื่อเวียดนามได้เผยแพร่ประวัติที่น่าสนใจของคุณอภิชิต ซึ่งเริ่มจากในวัยเด็กของคุณอภิชิต ที่จังหวัดนครพนม คุณอภิชิตเริ่มสนใจภาษาเวียดนาม ตั้งแต่เด็กเพราะได้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง ภาคภาษาเวียดนาม จึงเริ่มศึกษาภาษาเวียดนามด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งคุณอภิชิตจบปริญญานิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่คุณอภิชิตยังมีความฝัน ที่จะเดินทางไปเวียดนาม เพื่อเรียนภาษาเวียดนาม หลังจากนั้นคุณอภิชิตเริ่มวางแผนที่จะไปเรียนที่เวียดนาม โดยการเริ่มหาเพื่อนชาวเวียดนาม ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณอภิชิตก็ได้รู้จักกับหญิงสาวชาวเวียดนาม ด้วยการผูกสัมพันธ์ ผ่านการสอนภาษาไทยให้แก่หญิงสาว และหญิงสาวก็ได้สอนภาษาเวียดนามให้แก่คุณอภิชิต หลังจากนั้นคุณอภิชิตจึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วเดินทางไปเวียดนาม เพื่อศึกษาภาษาเวียดนามอย่างจริงจัง ที่เวียดนาม คุณอภิชิตสมัครเข้าเรียน มหาวิทยาลัยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ เอกวิชาภาษาเวียดนาม และขณะที่เรียนเขาก็รับจ้างสอนภาษาไทย และภาษาอังกฤษไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันนี้ คุณอภิชิตได้มีลูกศิษย์มากมาย ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยความพิเศษในการสอนของคุณอภิชิต คือเวลาบรรยายในห้องเรียนคุณอภิชิตจะบรรยายเป็นภาษาเวียดนาม ถึงแม้ตอนนั้นคุณอภิชิตจะสอนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตาม นี่คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่ทำให้คุณอภิชิตมีลูกศิษย์มากมายทั่วเวียดนามอันหนึ่งบทความประวัติคุณอภิชิตที่สื่อเวียดนามได้เผยแพร่นั้น มีความยาวและละเอียดมากกว่านี้ แต่ทางช่องขอย่อมา เพื่อความกระชับนะครับ จากบทความนี้ก็มีชาวเวียดนามจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เริ่มต้นความคิดเห็นแรก ด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ หลังจากฉันอ่านบทความ ฉันชื่นชมคุณมาก ถึงตาคุณจะมองไม่เห็น แต่คุณก็มีพลังมากกว่าคนที่มองเห็นเป็นพันเท่า คุณเรียนเก่งทั้งภาษาอังกฤษและเวียดนาม ในขณะที่ฉันสายตาไม่ได้พิการอย่างคุณ ก็ไม่สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ดีอย่างคุณ แต่ฉันก็ยังคงจะเรียนภาษาอังกฤษต่อไป มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ การเรียนภาษาต่างประเทศ กับคนปกติที่มีสุขภาพแข็งแรง เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว แต่สำหรับคนสายตาพิการอย่างเขานั้น ยากกว่าเป็นร้อยเท่า มันเป็นความสำเร็จที่คุ้มค่าสำหรับความพยายามของเขา ขอแสดงความยินดีด้วย มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ดีจัง ฉันเพิ่งเริ่มเรียนภาษาไทยด้วยตัวเองได้ 6 เดือน เรื่องการอ่านและการเขียนใช้ได้ ส่วนการฟังและการพูดเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน ฉันจะต้องเรียนรู้คำศัพท์ให้มากขึ้นถึงจะฟังและพูดได้ดีขึ้น ขอขอบคุณสำหรับบทความ และกรุณาบอกช่องทางการเรียนภาษาไทย กับครูอภิชิต มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เหนือสิ่งอื่นใดฉันขอชื่นชมคุณ ในความกล้าหาญและมุ่งมั่นจนทำให้คุณประสบสุขในความรัก และฉันขอให้ใครบางคนบริจาคดวงตาให้กับคุณ ปาฏิหาริย์จงเกิดกับคุณ เวียดนามยินดีต้อนรับคุณเสมอ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ การใช้ชีวิตด้วยความรักเช่นนี้ และคุณก็ทำได้ดี ที่นี่เวียดนาม ก็ไม่มีอะไรที่คุณต้องเสียใจ และเป็นกังวลกับการต้องห่าง บ้านเกิดเมืองนอนของคุณ จากนั้นก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ ถึง2ท่าน ท่านแรก ขอบคุณมากที่คุณได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่า ความมุ่งมั่นของคุณมีพลังมากแค่ไหน นั่นเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเยาวชนจำนวนมากที่กำลังเรียนภาษาต่างประเทศในตอนนี้ ท่านที่สองที่ตอบความคิดเห็น ขอบคุณมาก สวัสดีครับน้าอภิชิต ฉันมีความสุขมากที่ได้อ่านบทความให้กำลังใจของคุณ ฉันพยายามไล่ตามความปรารถนาของฉันให้ถึงที่สุด เพื่อที่จะมีชีวิตต่อไป และใช้ชีวิตอย่างไม่สูญเปล่า มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เยี่ยมมาก ขอชื่นชมความมุ่งมั่นและความรักของคุณ ขอให้คุณประสบความสำเร็จเสมอ และบางทีการมีความสัมพันธ์ที่สวรรค์ได้กำหนดไว้แล้ว กับสาวเวียดนามจะเป็นพรอันยิ่งใหญ่ จากนั้นก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ คุณลุงคนนี้เป็นคนเวียดนามในชาติที่แล้ว ถ้าฟังเสียงโดยไม่ดูรูปคุณ จะไม่รู้เลยว่าเป็นคนไทย คุณพูดภาษาเวียดนามเหมือนสำเนียงเจ้าของภาษาเลย ฉันชื่นชมคนที่มีความมุ่งมั่นเช่นนี้ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เยี่ยมมาก ฉลาดและดี แล้วคุณอภิชิตก็มาตอบความคิดเห็นนี้ ขอบคุณมากครับ จากนั้นก็มีคนมาตอบความคิดเห็นของคุณอภิชิต ย้ายมาอยู่เวียดนามแบบถาวรเลยครับ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันชื่นชมคุณจริงๆ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ตอนนี้ฉันเริ่มเรียนภาษาอังกฤษอย่างจริงจัง เพราะเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถทำได้มาเกือบ 30 ปี ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันมันน่าประทับใจมาก มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันชื่นชมคุณ จากใจคนเวียดนามถึงคนไทย มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ได้อ่านบทความทั้งหมดแล้ว และชื่นชมอย่างแท้จริง มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ชื่นชมมาก ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ ขอให้มีชีวิตที่ราบรื่นทั้งทางกายและทางจิตใจ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เก่งภาษาอังกฤษด้วย น่าชื่นชม มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณอภิชิต คุณมีพลังพิเศษที่คนธรรมดาไม่มี มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เยี่ยมมาก ขอให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันพบว่าตัวเองไร้ประโยชน์จริงๆ หลังจากอ่านบทความของคุณ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันได้เรียนกับอาจารย์อภิชิต เขาสอนดีมากและกระตือรือร้น ฉันรู้สึกดี ใครมีแผนที่จะเรียนควรเรียนกับครูอภิชิต มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ โรงเรียนที่คุณเรียนภาษา ฉันเคยเรียนที่นี่ สมัยฉันเป็นนักเรียนมีนักเรียนต่างชาติมากมาย แต่กรณีของคุณทำให้ฉันชื่นชมมาก ฉันขอให้คุณมีสุขภาพที่ดี และประสบความสำเร็จ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ มันวิเศษมาก สำหรับวิธีที่คุณตอบสนองความรู้สึกของชาวเวียดนาม และชาวเวียดนามที่ช่วยเหลือเขาก็จริงใจมากเช่นกัน สวัสดีครับ พรุ่งนี้ ถ้าคุณชอบเรียนภาษาไทย คุณสามารถไปที่ YouTube ของเขาเพื่อเรียนรู้ได้ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ถนนยากไม่ยาก เพราะแม่น้ำแยกจากภูเขา แต่ยาก เพราะคนกลัวภูเขา และแม่น้ำ ขอบคุณครับคุณอภิชิต มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ลงทะเบียนเรียนกับครูอภิชิตได้ที่ไหน มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ชื่นชมจริงๆ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ พลังที่แข็งแกร่งมาก ในอนาคตขอให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุด มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ขอให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นและเป็นตัวอย่างที่ดี มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ชื่นชมความมุ่งมั่นของเพื่อนคนนี้จริงๆ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ เรื่องราวน่าสนใจมาก มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันชื่นชมเจตจำนง ความภาคเพียร ความมุ่งมั่น และพรสวรรค์ด้านภาษาอังกฤษของคุณ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ สวัสดีครับ ชื่นชมคุณ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ วิเศษเกินไป มีพลังเกินไป มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ด้วยความบกพร่องทางสายตา คุณคือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ฉันกล้าที่จะไปต่างประเทศคนเดียว เพื่อเรียนภาษาต่างประเทศ ชื่นชมเพื่อนๆที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ บางทีในชาติที่แล้ว คุณอาจเป็นคนเวียดนามก็เป็นได้ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ชื่นชมคุณจริงๆ ที่ค้นพบความชอบของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างทุ่มเทกับสิ่งที่คุณชอบ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ คุณเก่งและมีพลังมาก สิ่งที่ดีที่สุด คนที่มีสายตาสั้นอย่างฉัน ต้องเรียนรู้อะไรมากมายจากคุณ มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ดีเกินไป และพลังงานของคุณก็ประเสริฐมาก น่าชื่นชมจัง มาต่อด้วยความคิดเห็นนี้เลยครับ ฉันอยากรู้ว่าถ้ามีความบกพร่องทางสายตา เขาจะใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างไร จากนั้นก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้ และก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายครับ เวลากดแป้นพิมพ์ไหน แป้นพิมพ์นั้นก็จะมีเสียงอ่านคำต่างๆ ผ่านโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบว่าคุณพิมพ์ผิดหรือไม่ แล้วค่อยส่งเนื้อหานั้นไปยังการสนทนากลุ่มทางโทรศัพท์ นี่เป็นความคิดเห็นชาวเวียดนาม ที่มีทัศนคติต่อคุณอภิชิต มิ่งวงษ์ธรรม ผู้พิการทางสายตา ที่เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นความคิดเห็นบางส่วนของความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ด้วยนะครับ